ทีนี้เราก็มาต่อกันในการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะครับว่าเราจะหาได้อย่างไรนะอ่ะมาดูที่แบบฝึกหัดกันเลยสำหรับข้อที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า เซต A นะครับมีสมาชิกอยู่ก็คือเนี่ยเลข หนึ่ง สอง สาม สี่นะข้อเนี้ยอ่ะลองพอสคลิปไว้เล่นๆแล้วลองคิดดูก่อนดีว่าเอ้ยมันจะมีตัวสมาชิกเนี่ยกี่ตัวนะครับอ้าวสำหรับในข้อนี้นะครับจำนวนสมาชิก มีเพียงตัวเดียวนะมีเพียงตัวเดียวนะครับก็คือเลข หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะครับงั้นข้อนี้ก็ตอบไปเลยครับว่า ตอบเนาะมีสมาชิก หนึ่งตัว นะครับอ่าจริงๆก็ตอบแค่นี้พอเนาะแล้วมันคืออะไรอ่าอันนี้เราอาจจะเขียนเพิ่มไปก็คือ อันนี้ไม่ต้องส่งครูก็ได้นะครับอ่ะคือหนึ่ง สอง สาม สี่คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะครับอ่ะงั้นคำตอบก็คือตอบว่ามีสมาชิกเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นโอ้โหง่ายมากๆนะถ้าใครไปเผลอตอบสี่ตัวในข้อแรกนี้ผิดเลยนะครับเพราะไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่มันคือจำนวนของ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เองนะครับมันคือจำนวนเดียวจำนวนเดียวก็ต้องมีสมาชิกเพียงตัวเดียวครับโอเคนะครับอ่ะไปดูข้อที่ สามจุดสอง ต่ออีกสักตัวอย่างหนึ่งถ้าใคร อยากลองทำเองก่อนก็พอสคลิปไว้แล้วลองทำเองดูก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยกด play คลิปดูเนาะนะครับสำหรับเซต B ในข้อ สามจุดสอง เขาบอกว่าเซต B มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะครับแบบนี้เนี่ย ไอ้เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่จริงๆมัน feeling เหมือนเกือบๆจะคล้ายใช่ป่ะแต่ไม่คล้ายนะอันเนี้ยคือคนละตัวเลยศูนย์ก็ตัวหนึ่งแล้วมันเว้นไง หนึ่ง สอง สาม สี่งั้นข้อเนี้ยโอ้ ตอบ มีสมาชิก ห้าตัวครับโอ้ ง่ายมากๆโอเคป่ะคืออะไรบ้างอ่ะ อ่ะไอ้ตรงคือนี่ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่ครับจบครับนี่งั้นคำตอบจริงๆก็คือตอบแค่ว่ามีสมาชิกห้าตัวเท่านั้นนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ สามจุดสอง นะ อันทีนี้เรามาต่อข้อที่ สามจุดสาม กันนะครับสำหรับข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเซต C ก็มีโอ้โหสมาชิกแบบนี้นะครับอ่ะมันก็น้องสังเกตง่ายไอ้ลูกน้ำเนี่ย ขั้นนะงั้นมันมีอะไรบ้างมันก็จะมี A ครับ B ครับ C ครับแล้วก็มีเจ้า ดี อี นะ ดี อี อันนี้มันเขียนติดกันมันคือหนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งสมาชิกนะครับแล้วก็ F แล้วก็ จี เอช แล้วก็ ไอ เจ เค ครับนะงั้นการแยกตัวสมาชิกแยกด้วยลูกน้ำลูกน้ำมันขั้นอยู่ครับงั้นข้อนี้ก็ง่ายๆแล้วครับคำตอบอุ้ยคำตอบของเซต C จะมีสมาชิกอยู่ด้วยกันคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดตัวนั่นเองนะครับมีสมาชิกเจ็ดตัวก็คือไอ้เจ้า A เจ้า B เจ้า C เจ้า ดี อี เจ้า F เจ้า จี เอช และเจ้า ไอ เจ เค นะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ สามจุดสาม ได้ตามนี้นะครับ ไปต่อที่ข้อ สามจุดสี่ กันต่อนะ สำหรับข้อที่ สามจุดสี่ เนี่ยเขาบอกว่าเซต D นะครับ อันนี้ก็เขียนแบบบอกเงื่อนไขมาเนาะ น้องๆทำความเข้าใจเรื่องการเขียนแบบบอกเงื่อนไขไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าเซต D เนี่ยเท่ากับเจ้าสมาชิก x โดยที่ x นะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ที่อยู่ระหว่าง สิบ และ ยี่สิบ อ่า งั้นอันนี้ก็ต้องตีความหน่อยว่า เฮ้ยจำนวนเต็มบวกระหว่าง สิบ และ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ระหว่างเราจะไม่เอาหัว เราจะไม่เอาท้ายนะครับ โอเคป่ะ งั้นอันนี้แหละก็คือเต็มบวกระหว่าง สิบ และ ยี่สิบ มันก็จะมีอะไรบ้างครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะเขียนก่อน เขียนจากไอ้ที่เขาบอกเงื่อนไขเนี่ยมาแจงสมาชิกก่อนนะครับ งั้นในเซตเนี่ยมันก็จะมี เริ่มจากเลข สิบเอ็ด ครับ เพราะ สิบ ไม่ได้ เพราะมันบอกว่าระหว่างนะ งั้น D ก็จะเป็นเลข สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ครับ จบครับ จบที่ตรงนี้นะครับ พี่ ยี่สิบ ไม่ได้เหรอ ก็ ยี่สิบ มันไม่ได้ไง มันเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เอ้า งั้นมีกี่ตัวล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวครับ นะ ตอนนี้คือมี เก้า ตัวครับ งั้นก็ตอบได้แล้วครับ ตอบ เซต D จะมีสมาชิก เก้า ตัวครับ จบครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เสร็จสำหรับข้อที่ สามจุดสี่ นั่นเองนะครับ เอ้า ไปต่อข้อสุดท้าย สามจุดห้า ครับ สามจุดห้า เซต E เท่ากับ เปิดวงเล็บ x นะ สมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก และน้อยกว่าศูนย์นะครับ อ่ะเขาให้เงื่อนไขมาคือเต็มบวกเนาะ แล้วก็ มันต้องน้อยกว่าศูนย์น่ะนะ อ่ะ เราไปเขียนแจงสมาชิกดูว่า เฮ้ย เซต E มันจะมีอะไรบ้างวะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ จำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าศูนย์ เฮ้ย ด้วยเหรอ นะ น้อยกว่าศูนย์เนี่ย มันไม่มีตัวเต็มบวกเลย งั้นข้อตัวเนี้ย ตัว E อ่ะ เป็นเซตว่างครับ เนี่ย จะเขียนแบบนี้ก็ได้ ก็คือเปิดปีกกาแบบเนี้ย เซตว่าง หรือจะเขียนเซตว่างแบบนี้ก็ได้ นะครับ งั้นคำตอบของข้อนี้เซต E จะมีสมาชิก ก็ตอบแบบนี้ดีกว่าว่าไม่มีสมาชิกเลย โอเคป่ะ นะครับ หรือว่าจะมีสมาชิกศูนย์ตัวมันก็ดูแปลกๆอะเนาะ นะครับ อ่ะ งั้นข้อนี้ก็คือไม่มีสมาชิกเลยครับ จบครับ เรียบร้อยสำหรับในข้อที่ สามจุดห้า นั่นเองนะครับ อ้าว งั้นคลิปนี้การหาจำนวนสมาชิกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ขอลาน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ